โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะเล่น Terraria เอ่อ อันนี้จะเล่นแบบในคีย์บอร์ด เดี๋ยวจะเล่นในคอมอันนี้ยังเล่นในมือถือเหมือนเดิม ก็ลองเล่นดู น่าจะเล่นยากกว่าเดิม มั้ง วันนี้ก็เราจะวางแผนว่าจะสู้ Eye of Cthulhu อันนี้ช่วงฮาโลวีนและสาว่า ในเกมนี้นะ โอเคก็เราต้องทำเป็นฟอร์ม ฟอร์มเยอะๆเลย เยอะๆอ่า สองร้อยกว่า ดูแล้วนายต้องตัดอีกตัดเพิ่ม อันนี้อืม คุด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  โอ้ซอมบี้ อืมอืมอืมทำไมตัวนี้ถึกจังวะ เช้าแล้ว จ้วงจ้วงจ้วง ทำไมตัวเมื่อกี้ถูกถึกจังวะ โอเค ได้เวลา ปลูกต้นไม้เพิ่ม เอ่อซีดซีดซีดตรงไหนเนี่ย อืม ในซีดแล้วอ่ะ อืม ดู อ๋อนี่ไง วางออโต้จะได้รู้ว่ามันวางตรงไหนได้ อืม ปลูกตรงนั้นอีก อืมอืม ฮะ ได้ไข่อะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยใช้ก่อน เผื่อจะเป็นไร เออ ไป ตัดต้นไม้ อืม ตัดไปเรื่อยๆบัตร ยังไม่ทำชุดเกาะเสีย แร่ไม่พอ ดูใจหนูก็ยังน้อย เออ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  อืม โอเค ธนูไฟ ไป สั่งเยอะเลย เออ มา มีอะไรต้องการ อ๋อจริงด้วยธนู อืมเอาลงมาแล้ว อือหือ ตอนนี้แหละ ไม่หมดเลย ลงลงลงทำไมไม่ลง โอเค ถึงเมืองแล้ว ขุดลงไปต่อ ไหนกลัวแล้ว ลืม ต่อ อุ้ย ได้น้ำยามองเห็นที่มืด ของดีของดี กิน ไปไปไป อืม ขุดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก่อนจะเจอถ้ำ มองเห็นเล่ไม่มี เฮ้ย จะทำ ก็ไม่มีเลยชิบเคย อืม กลับออกมาเอามา เฮ้ย ทำได้ได้ อ้าว คืออะไร มันจะมีนาเบดมั้ง <laughs> ดัง ไป วับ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  เชี่ย เกือบตาย โอ้ย ถึงบ้าน โอ้ย เกือบตาย โอ้ย ไอ้ผีเปรต ถ้ากูตายอีกนะ สร้าง arena ตรงนี้ อ่า ฮะ What อ๋อ อืม เกือบโดนผีฆ่าตาย ลืมทุบต้นไม้ฝั่งนี้ จะโตขึ้นทำไมเนี่ย ทำ arena ตัน skip ไปตอนตรงนั้นน่ะ ถึงที่ทำ arena เสร็จแล้วกัน นี่แหละ arena ฉบับฉบับผม โอเค คลิปนี้น่าจะแค่สร้าง arena แหละ เพราะว่า อืม คงรู้แหละ หัวร้อนจากการลงถ้ำ สู่บทภาคหน้าดีกว่านะ ผมก็ขอโทษด้วยนะ ถ้าคนที่รอผมสู้บอสอยู่ เพราะว่ามัน อืม นั่นแหละ อยู่ยากอะ พอเรื่องโลกวันนี้นะมันอยู่ยากแปลกๆ ไม่รู้จะทำอะไรดีอะ โอเค คลิปนี้ผมเน้นสร้างทำให้มันสวยขึ้น หรือว่าแย่กว่าเดิมอีก อืม เดี๋ยวกดธรรมชาติ สร้างบ้านเพิ่ม โอเค มาสร้างบ้านกันนะครับพี่น้อง อันดับแรก ปูพื้น ก็วาง ทำนี้ วาง ทำนี้ วาง นี่นี่ วางใน ก็วางใน ก็ใช้นี้ทุบก็ทุบ ทุบดินออกทุบดินออก เอาดินออกให้หมดเลย ดินมีเหรอไม่เอา โอเค ทีนี้ทำให้บ้านดูเรียวๆ เรียวกว่าเดิม Yeah yes sir อุ้ย สร้างบ้านเป็นผนังหินดีกว่า วาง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  วาง โอเค แล้วก็ ไหนละเนี่ย วาง วางสอง วางสาม บ้านเพิ่มสำเร็จ ร่วง แล้วก็อันนี้ โอเค ดีเลยแหละ แล้วก็ เอาตรงนี้ ใช่ อืมตั้งไว้กันเผื่อมือเลย ตรงกุลุมศพนี้นะ จะมีตัวเร็วมาไหม น่าไม่มีมั้ง อืม อันนี้แล้วก็วางเพิ่ม โอเค ตกแต่งบ้านเพิ่ม และสร้างอารีนา สำเร็จสมบูรณ์แบบ โอเค ภาคหน้าน่าจะแบบทำอารีนาเพิ่มตรงนี้ แบบสร้างบ้านเพิ่มตรงนี้ เนี่ยที่มันยืนอยู่เนี่ย แล้วก็น่าจะขยายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเต็ม อันนี้สร้างเป็นบ้านชั้นแรกก่อน แต่ถ้าออกนอกอารีนาเมื่อไรก็สร้างเป็นบ้านสองชั้น ให้บ้านมันดูเจริญขึ้น ไม่ ไม่น้อยก็เยอะ ตรงนี้ก็ตั้งโคมไฟไว้ อืม โอเค ตรงนี้ โอเค มีไว้แล้ว สร้างตรงนี้เพิ่ม สร้างเพิ่ม อืม โอเค เดี๋ยวขอตกแต่งสักนิดแล้วก็จบคลิปไปเลย อ้าว หมดแล้ว เดี๋ยวขอสร้างเพิ่มหน่อย อ้าว นี่ไง โอเค ก็จบแล้วนะครับ งั้นใครก็ออกคลิปก่อนเลยก็ได้ เพราะคลิปนี้แบบไม่ค่อยมีอะไรมากก็สร้าง สร้างบ้านเพิ่ม ภาคสอง แต่เปลี่ยนจากสร้างบ้านก็สร้างอารีนาเพิ่ม โอเค คลิปนี้น่าจะจบแล้ว ถ้าดู ถ้ามีใครดูจนถึงตรงนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยครับ โอเค ลาก่อน และขอบคุณผู้ติดตามใหม่ด้วย ถ้ามีผู้ติดตามใหม่ผมจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอด้านทางนี้ ทางซ้ายทางขวาทางนี้ โอเค ถ้าใคร ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดซับ กดติดตาม กดเลยก็ได้ กดให้หมดเลย กดแค่ครั้งเดียวพอนะ อย่ากดสองที โอเค คลิปนี้จบแล้ว พวกคุณออกเลยก็ได้ ผมไปแล้ว เดี๋ยวผมจะสู้บอสภาคต่อไปแน่ ตอนที่ห้า บ๊ายบาย